เป็นยังไงคะ ถูกใจไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเมษา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปลาวาฬนะคะ ถูกดีแท้ วี หนึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะอ่าน้องถูกดีแท้ เราจะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โอ้โห สโลแกนยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เนาะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมีพี่ๆของเรานะคะ ห้องของเราเนี่ยจะสำหรับมือใหม่ๆเลยในการเข้ามาเล่น TikTok น้องอันชมพู่ถ้าอ่านภาษาอังกฤษต้องขออภัยนะคะ น้องน้ำหวานใช่ไหมเนี่ย น้องหวาน เอส สี่ห้าแปดหกค่ะ น้องเฮกเตอร์หกสองสองหนึ่งสามเก้าห้าห้าเจ็ดสามอันนี้รู้เลย ถ้ามาแบบนี้ใหม่แน่นอนอ่ะใช่เลย ชื่อก็ยังไม่มีโปรไฟล์ก็ยังไม่มีนะคะ ไม่มีประวัติส่วนตัวแล้วก็ผู้ติดตาม มีอยู่ศูนย์คนนั่นเองค่ะ โอ้ยเอ็นดูแท้ มีผู้ติดตามอยู่ศูนย์คนนะคะ ตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวนะแม่ปลาวาฬขอหาเสียงให้น้องก่อนสิ เอฟเฟกต์เสียงเรา อืม เอาปรบมือเรามีแล้วเนาะหัวเราะเรามีแล้ว อืม เอาสองเสียงก็พอนะถ้างั้นเนาะ เอาแค่สองเสียงนี่แหละ เอาปรบมือกับหัวเราะนี่แหละอ่ะโอเค <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องสายฝนสวัสดีค่ะ อ่ะคุณจำปากลสวัสดีค่ะ คุณปินค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะจอเคาะใจนะคะ และแชร์ไลฟ์ออกไปด้วย มือใหม่วันนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่น TikTok ณตอนนี้นะคะ มาเล่น TikTok บางคนทิ้งช่วงไปนานเลยเหมือนแม่ปลาวาฬเนี่ยเนาะ คุณบุญญาภาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณศักดิ์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ คนยโสมีไหมคะ คุณเหนียงเหนียงกายเยอร์ เอาละค่ะทุกท่านเพื่อนๆ เข้ามาเจอกันแล้วนะคะ เราเป็นเพื่อนกันนะอ่ะดูข้างบนนะคะ มานี่ก่อนเลยค่ะ เข้ามาแรกๆเรากดหัวใจให้ผู้จัดก่อนเลยนะคะ แตะแตะแตะที่หน้าจอก่อนเลยค่ะ ให้เราแตะที่หน้าจอก่อนเลยนะคะ อันนี้เบสิกพื้นฐานในการเล่น TikTok นะแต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 ะจนหัวใจของเราเต็ม แล้วเราก็ปล่อยมือค่ะ จากนั้นนะคะส่งใจส้ม